สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นถึงซุปตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะนั่นเองก็ตื่นเต้นมากนับวันรอคอยนะคะ จนกระทั่งพี่เล็กบุษบาดาวเรืองของเราเนี่ยก็บอกว่าได้คิวแล้ว แถมสดๆร้อนๆเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง สวัสดีค่ะพี่เบิร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อกี้
สวัสดีครับ
จัดเต็มมาเลยนะคุณผู้ชมดูสิ ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า วันนี้ <laughs> แล้วหน้าตามีคนบอกว่า โอ้โห พี่เบิร์ตเด็กขึ้นทุกวันทำยังไงอ่ะ เพราะว่า
เราก็ต้องมองกระจกแล้วก็ต้องสั่งทุกเช้าว่า
ค่ะ
ห้ามแก่นะ ห้ามแก่นะ ไม่เราพี่ออกกำลังกายครับ
อืม
ออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกเยอะๆ
ออกกำลังกาย
แล้วก็อะไรที่มันยิ่งเรายิ่งวัยรุ่นขึ้นวัยรุ่นขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ อืม
เลือกทานหน่อย
อ
ทานืผักทานผลไม้ออกกำลังกายเยอะๆ
ม
แล้วก็ขำๆ
อืม
หัวเราะเฮๆไว้
เททั้งวัน
ใช่เหมือนพี่อะพี่ยังปิ๊งอยู่เลย
<laughs> แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มีคนบอกว่าพี่เบิร์ตเนี่ย โอ้โห ไปถึงญี่ปุ่นทุกคนกรี๊ดสลบ
โอเคครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นู่น
ก็งี้ครับก็คือคือการช่วยเหลือของระหว่างสองประเทศระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราเป็นเหมือนเมืองเมืองพี่เมืองน้องกันแล้วทุกครั้งที่เบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยจากงานเนี่ยเบิร์ตก็จะไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับพี่
อืม ค่ะ
ไปที่นู่นเนี่ยเราจะมีความสุขมากประเทศนี้ให้ความสุขกับเราไม่ว่าไม่ว่าอาหารการกินเขาก็อร่อยใช่ไหมครับ
โอ้เราชอบมากค่ะ
และที่สำคัญก็คือเวลาเราเดินไปตามท้องถนนเราจะเห็นพลังของของคนที่ enjoy อ่ะ
อืม
enjoy แต่งตัวมากเขาแต่งตัวกันทุกคน
อืม สุดๆเต็ม
ไม่มีอั้นแล้วเวลาเขาทานเขาก็ทานกันเยอะเวลาเขาทำงานก็ทำงานกันเยอะเดินที่ใส่สูทกันทั้งประเทศ
อืม ค่ะ อืม
แล้วไปทีไรเราก็สร้าง energy ให้เรากลับมาทุกครั้งแต่พอเวลาเขาเกิดสึนามิ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเหมือนบ้านเพื่อนเรา
อืม
ประสบปัญหาไงครับเราก็จะช่วยกันทุกอย่างเบิร์ตก็จะทำเพลงไปขายเสื้อยืดทำทุกอย่างจนทั้งเขาได้ยินนะครับเขาได้ยินสิ่งที่เราทำ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เราทำใน YouTube เราทำในทุกอย่างนะทั้งตึกช่วยกันทำทีนี้เขาเห็นเขาก็เลยอยากจะขอบคุณเรา
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แล้ว ธีมของ Snow Festival ที่ซัปโปโรเนี่ย
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเป็นของอินเดียปีนี้ก็เป็นของไทย
อืม ประเทศไทย อ๋อ
มีทั้งเขาก็ แกะวัดเบญจมบพิตร
ค่ะ
then เขาก็เอาพี่เบิร์ดไปตั้งตรงนั้นด้วยตุ้มแกะสลักพี่เบิร์ดด้วย
อ๋อ ตายแล้วเสียดายไม่ได้ไปแล้วยังไงฮะเล่าให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพหน่อย
ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคือไปถึงที่นู่นเนี่ยอากาศเขาประมาณลบสิบหกนะครับ
ว่าไปถึง ค่ะ โอ้ย
ลบสิบหก
<laughs> พี่เบิร์ดก็ต้องเหลือแต่ตา
แสดงว่าเบิร์ดเนี่ยคือคือเราเราก็คิดนะครับแล้วเขาจะอยู่กันยังไงเราจะยังไงแล้วตอนที่เบิร์ดจะไปเนี่ย
<laughs> หนาวมาก อืม ค่ะ
ก่อนจะขึ้นเครื่องครับท่านผู้ชมเราได้ยินว่าเขาเกิด earthquake หกจุดเก้าเจ้าเบิร์ดก็แบบว่า
โอ้ โอ้
เฮ้ยแล้วเราจะมีที่ลงไหมคือยังอยากไปอยู่ยังอยากไปอยู่แต่ว่าลงไปแล้วถ้ามันสั่นอย่างนี้เขาแผ่นดินอาจจะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแต่ในที่สุดก็ไม่มีอะไร
ค่ะ อืม
พอไปถึงที่นู่นนะครับความเย็นของอากาศ
ค่ะ
snow ตกหนักมาก
อืม
แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับคือไปอยู่ที่นั่นแล้วเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่มีปัญหาเลยมันไม่ใช่ที่ที่น่ากลัวเลย
อืม ค่ะ
นั่นคือคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ enjoy อ่ะพี่เป็ดเขา
อื ม
ยิ่งหนาวกระโปรงยิ่งสั้นน่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> แล้วเขาไม่หนาวยะแล้วเขาใส่ถุงน่องไหม
ยิ่งหนาวยิ่งสั้นยิ่งสวยเพราะนั้นเขามีการเตรียมพร้อมในการที่จะ
เหรอคะ อืม
รับมือกับธรรมชาติที่เขาอยู่ด้วยตั้งแต่เด็กนะครับ
คือไม่ใช่ว่าหนาวปุ๊บปิดหมดมิดชิดอย่างคนพี่ไทยเรา
ใช่ หรือไม่หรือไม่งี้ที่พี่เปรียบคือคือหนาวขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ
อ่า ค่ะ
เหมือนภัยธรรมชาติที่ดูถ้าบ้านเราก็น้ำท่วมมากเลย
อื มค่ะค่ะ
แต่เขากลับกลายทำเป็น ความเป็นเอ่อเป็น trouble เป็นปัญหาของเขาเนี่ยทำให้มันเป็น
ค่ะ
activity ที่คนทั้งโลกรู้จัก คือตกขนาดนั้นก็เขา
อืม
blend ให้เป็นเขา blend ให้เป็น snow festival ได้เลย
อืม
มันก็เหมือนบ้านเราที่ร้อนจัดๆแล้วก็ทำเป็น
อืม
สงกรานต์
ก็คือสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ถูกต้องครับจะอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็ดูแลเราดีนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจครับมีเด็กวัยรุ่นมากันเต็มหมดเลยนะครับ
อืม
บาโดบาโดบอกเอ๊ะเรียกพี่เบิร์ดแน่ๆเลย
กาโด
ใช่เขาเรียกพี่เบิร์ดครับแล้วแบบแฟนแฟนเพลงเราที่เป็นชาวญี่ปุ่นก็เยอะแฟนโกโบริเก่าอะครับ
อืมค่ะ
แฟนโกโบริในช่วงที่อังสุมารินลุยโกโบริมากๆในตอนนั้นผู้หญิงญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าถ้าผู้หญิงไทยไม่รักโกโบริ
ค่ะ ค่ะ
ไปโน่นเดี๋ยวฉันจัดการเธอเอง และการต้อนรับที่นู่นเนี่ย
<laughs>
เขาลบสิบหกลบสิบห้าลบเจ็ดลบแปด
ค่ะ
แต่คนที่นั่นนะทำให้รู้สึกเรารู้สึกเราอบอุ่น
อืม
ดีครับพี่แล้วมันขนลุกครับพี่เป็ดครับ
ทั้งๆที่หนาวนะแต่เรารู้สึกอบอุ่น
หนาวพี่แต่มันรู้สึกขนลุกว่าเบิร์ดไป speech เปิดงานเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาถามว่าเห็นวัดเบญจมบพิตรที่เป็น
ค่ะ
snow
อืม
แล้วเรารู้สึกยังไงพี่เป็ดความเป็นคนไทยเราเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
snow เป็นน้ำแข็งแต่
ค่ะ
ก็คือน้ำแข็งอะ
อืม
ก็คือแค่น้ำแข็งแต่พอแกะเป็นรูปวัดปั๊บต้องไหว้เลยครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เบิร์ดหันไปไหว้เลยเพราะว่า
คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันทีเลย
ใช่คือคือในใจเราเห็นปั๊บเราขอไหว้ไหว้เลยเพราะว่าเขาเขาทำด้วยความตั้งใจมากๆสรุปแล้วเนี่ย
ไหว้ทันทีอืม ค่ะ อืม
เขาก็เปิดตัวด้วยสวยงามมาก
ค่ะ
ตอนกลางคืนก็มี speech
ค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ให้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 เกียรติพวกเรามากนะครับ
ค่ะ
พอตอนเช้าพี่เป็ดเขาก็ต้องเข้ารายการใหม่ เข้ารายการสด
อืม
รายการสดเลย
อืม
เราก็วางแผนกันไว้ว่า
ค่ะ
เบิร์ดจะต้องสไลด์ลงมาจากข้างบนสไลด์จากหิมะลงมาแล้วก็มาหาโยโกซัง元気ですかมาอยู่ข้างหน้ากันแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องทุกทุกอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
ธงชัยพี่ ลิงดีๆนี่เอง ลงมาพี่ลงมาเลยไฮ元気ですか元気ですかปึ้ง
ค่ะ
แล้วกวาดเขาที่เขายืนอยู่ข้างหน้ากล้องอะ
ว้าย
กวาดเขาเป็นนี่เลยพี่เป็นล้มกันระเนระนาด
ว้าย แล้วได้ภาพนั้นไหม
สัมพันธภาพสองประเทศละลายอยู่ตรงนั้น
動かして遊びたいって思うでしょ。
うん。
ということで、大通り会場でもやっぱりこれは必要なんですよ。ということで、
いいのやらなくてそんなこと。
え、 come here。あー、えー、えー、ちょっと待って。
いいの？ちょっとタイのスーパースターですよ。ようこさん。何があったんですか？通訳さんも転んじゃったじゃない。
ขำขำกันทั้งว่าขำกันทั้งเกาะเพราะว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพที่แบบเขาจะรู้จักเราอะครับว่าถ้าเขาบอกเรียกซูเปอร์สตาร์โตบาดบาโดธงชัยเมนไตโตลงอูโครม
อืม อา
สนุกครับจากนั้นเราก็
เขาก็รู้สึกว่า เออ ศิลปินไทยก็เป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์กันเองสนุกสนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่จริงๆเราลิงนั่นเองครับ
อืมค่ะ แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้เยอะไหมคะ
ก็ในช่วงก็ได้บ้าง 元気ですかเอ้ยไม่ใช่ですかโน่นจะไปมันไปได้อะครับคือตอนที่เราเรียนกับเรียนกับโกโบริเขาอะครับโกโบริเขาสอนเราเยอะครับแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเบิร์ดมาร้องเพลงของสึนามิเบิร์ดก็ร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่น
ค่ะฝึก อืม อ๋อ ตอนนั้นอืมค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีคุณครูที่เป็นคุณครูภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาคุมเบิร์ด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ทีนี้วันที่พี่เบิร์ดไปเนี่ยกี่วันแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยกำหนดที่ไปเนี่ย
ครับ ยิงไปเนี่ยไปแค่ไปสามสี่วันครับ
อ๋อ นานมาก
ตื่นตีห้าครึ่งทุกวันเลยนะครับ คือเขาอยากให้เราไปดูไปดูที่ที่ต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ
ที่สวยงามที่เป็นที่ลือชื่อของเขาไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตอนปลาตอนเช้าตลาดปูตลาดกุ้งที่ที่เป็นที่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยครับก็
อืม ค่ะ อืม อืม
ยังมีหลายๆมีหลายๆการหลายรายการที่ไปดู
ค่ะ
เบิร์ดก็ไปในช่วงของการเตรียมตัวในการทำ
อืม
Snow Festival
ค่ะ
เบิร์ดก็เตรียมตัวในการที่จะขึ้นไปอ่านเป็น speech ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
ทั้งสอง speech ตอนมีมี
อืม ค่ะ
speech มี press conference ตอนกลางคืนตอนเช้าขึ้นมาก็ต้องไป speech ที่หน้าที่หน้าวัดนะครับแค่นั้นก็ตื่นเต้นจะแย่แล้วครับพี่ภาษาไทยยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
อ๋อค่ะ อืม
จะไปภาษาญี่ปุ่นเขาตรงนั้น แต่เราก็ได้ได้ความชื่นใจของสองประเทศกลับมานะครับพี่พี่เป็ดและอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม ค่ะ
ทีมไทยของเราที่เข้าไปแข่งก็ชนะด้วย
โอ้ เหรอคะ
และทีมไทยของเราชนะด้วยการแกะสลัก ช้างวาดรูป และรูปนั้นคือพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ อ๋อ เป็นรูปช้างแล้วก็วาดรูปเมื่อวัน
ครับคือชนะสามปีซ้อนแล้วก็เว้นไปสองปี
ค่ะ
ให้ประเทศจีนได้ไป
ค่ะ
คราวนี้เราไปกันเราไปเชียร์กัน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็
ค่ะ
ฝึกปรือจนได้อีกครั้งหนึ่ง
อื
ที่หนึ่งครับได้ที่หนึ่ง
ม อ้าวตอนนี้
ครับ
พอเรากลับจากญี่ปุ่นก็มาเมืองไทย
ครับ ครับ
อ้อเปิดทีวีก็พูดถึงเรื่องพี่เบิร์ดไปแถมขณะเดียวกันตอนนี้ก็จะมีแต่พี่เบิร์ดโอ้โฆษณา
ครับ
ที วี ซี เยอะไปหมดเลยอ่ะ
ครับมีอยู่แค่สองตัวเองพี่เป็ด
จริงเหรอ
ขอสาธุขอให้มาขอให้มาเยอะๆเถอะนะครับ
ค่ะ กินข้าวกันไหม
ก็ต้องขอโทษณเดชน์นะช่วงนี้นะครับถ้าเบอร์เขามาเยอะณเดชน์ก็พักแป๊บนึงนะน้อง
<laughs> อืม
เพิ่งมาสองเองครับพี่
อ๋อสองตัว
ก็นึกสนุกครับเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อใครก็ตามที่มีความคิดตรงกันกับเราคือ
ค่ะ
คือ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเบิร์ตต้องตอบให้ถูกด้วยว่ามันจริง
อืมคือมันต้อง inner ข้างในข้างในเรา
มันของที่เราพูดเนี่ยว่าอันนี้จริงเนี่ยมันต้องจริงเพราะว่าเบิร์ตต้องแน่ใจในตัวสินค้าหรือ
ค่ะ อืม
Product ตรงนั้นด้วยและอย่างครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า
ค่ะ
ปีของเบิร์ตกับคนกับคนดูเบิร์ตก็คิดว่า
อืม
ในอัมเบร่านี้เนี่ยเราน่าจะสนุกออกมาให้คนดูได้เห็นบ้าง
อืม
ละครก็ไม่ค่อยได้เล่นโฆษณาก็ดีงั้นออกโฆษณาก็แล้วกันครับก็เลย
ค่ะ อืม อืม
มีโฆษณาแต่ว่าน่าจะมีมาอีกเยอะๆแล้วครับสาธุ
เป็นเพราะพี่เบิร์ดหน้าเด้งป่ะเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยอยู่มาจนทุกวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดยังหน้าใสหน้าเด้ง
ใช่ครับ สิ่งที่เราดูแลมาครับพี่มันก็เลยแบบต่อยอดออกดอกออกผลได้เพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราดูแลของเรามาตลอดในระยะเวลาเนี่ย
อืม
ตลอดเวลาที่เราทำงานมา
บอกอายุได้ไหมคะ
เมื่อได้ครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่
<laughs> เนี่ยครับบอกแล้วครับ
<laughs> ไว้อ๋อโอเค
<laughs>
<laughs> แต่พี่เบิร์ดเนี่ยตั้งแต่ดูทีวีมาณวันนั้นจนวันนี้เรามีความรู้สึกพี่เบิร์ดเกิดตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะ <laughs> ไม่ใช่คือเราเห็นตั้งแต่เล็กๆนะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เอ้ยทำไมพี่เบิร์ดไม่แก่ทำไมพี่เบิร์ดแบบก็ยังใสอยู่ในขณะที่คนอื่นศิลปินคนอื่นอะที่เรามาดูนะเฮ้ยก็เปลี่ยนไป
ครับ
พี่เบิร์ดทำไงอะ
เบิร์ดก็คิดเหมือนกันนะครับว่า
วันๆทานอะไร
ไม่เบิร์ดคิดเดี๋ยวไอ้ไอ้ทานไม่เท่าไหร่ครับพี่ไอ้เรื่องวิธีคิดเบิร์ดว่ามันเป็นวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครมากกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเบิร์ดไม่ปล่อย ไม่ปล่อยให้ตัวเองไปคิด จากโฟกัสที่เคยคิดมาก่อน
อืม
concentrate กับเบิร์ดโฟกัสของเบิร์ดเบิร์ดเคยคิดอย่างนี้กับงานกับสนุกกับงานความสนุกก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
ยังล้นยังสนุกยัง
อืม ค่ะ
อยากจะซ้อมเต้นยังอยากจะร้องยัง สมมุติว่าเปิดปัจจุบันเนี้ยเบิร์ดเปิดดูช่องช่องของ Korea ช่องของอะไรนะครับเบิร์ดไม่เคยคิดว่าเบิร์ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบิร์ดห่างจากพวกเขาเลยเบิร์ดคิดว่าโหเธอถ้าเธอเธอท่านี้เก็บเก็บท่านี้เก็บท่านี้ยังเก็บท่านี้
อืม อืม
ยังลุกขึ้นเต้นอยู่เห็นปั๊บยังเฮ้ยอันนี้มันมายังออกยังคือ
อืม อืม
ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองออกไปจาก
อืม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 
โฟกัสที่เคยมี
คือยังมีความสุขและสนุกไปกับมัน
แล้วมันมากขึ้นพี่เพชรมันมากขึ้นทุกวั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 นอาจจะเป็นเพราะว่าโฟกัสนะครับมันโฟกัส
อื มค่ะ ค่ะ
มันโฟกัสลงไปที่ตรงนี้แล้วมันมีความสุขเราก็ไม่ต้องคนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่างครับไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปเป็น
ค่ะ อืม
เจ้าของกิจการไอ้นู่นไม่ต้องไปทำเบิร์ดเคยทำยังไงเบิร์ดก็ทำของเบิร์ดแบบนั้นมันก็เลยทะลุปลุกโปร่งอยู่ตรงเดียวเบิร์ดว่านะครับ
ค่ะ อืม อืม เมนูจานโปรดของพี่เบิร์ดนี่อะไรเอ่ย
เบิร์ดเหมือนเมืองกับทุกคนนะครับอาจจะธรรมดากว่าซะมากเลย
ค่ะ
อยู่แถวๆเนี่ยครับผักส้มตำใช่ครับ
ค่ะ อืมก็ทานแบบนี้ มีเงินหลายหมื่นล้าน
โอ้โหพี่
แล้วทานส้มตำเนี่ยนะ
หมื่นล้าน <laughs> ผิดคนแล้ว
อ๋อพี่เล็ก <laughs> หรือคุณไพบูลย์
<laughs> นั่นแหละคุณพี่บูลพี่บูล
ค่ะก็
อย่างนี้พี่ทานง่ายๆง่าย
ทานสบายๆ แล้วมีพ่อครัวแม่ครัวที่บ้านไหมคะ
มีครับ
อ๋อมี
โอ้ทำอาหารอร่อยที่สุด
รู้ใจ อ้าวอย่างนั้นก็ลำบากสิถ้าทำอาหารอร่อยเราก็
ทำอาหารอร่อยที่แต่ก็ ไม่ครับก็แกงส้มอะไรทั่วไป
อืมที่มันสามารถควบคุม
ใช่ครับพี่เบิร์ดว่าอาหารไทยอาหารไทยอาหารอีสานเนี่ยช่วยพวกเราให้หุ่นดีนะ
อืมจริงจริง แล้วมีพวกสมุนไพร
ถ้าเราแบบว่าแสลนไปทานอาหารที่แบบว่า
เออแต่จริงนะ
มิชลินแบบ หกดาว six stars แบบ เสร็จ
แล้วรับ ไปงานเลี้ยงไหมคะสมมติอ่ะเพื่อนบอกว่าฉันวันเกิด ผู้ใหญ่อ้าวเชิญทานข้าวอะไรเงี้ยพี่เบิร์ดทำไงอ่ะ สมมติเนี้ยอยากคืนนี้
คิดเยอะละ
ใช่ไหม
เพราะว่าไม่ค่อยไม่มีไม่ค่อยครับไม่ค่อยไป
เออไม่ไปเลย อ๋อไม่ออกไปไหนเลย
ครับไม่ค่อยไม่ค่อยไปไหน <coughs> ซื้อบ้านมาแพงครับก็เลยอยู่บ้าน
<laughs> ถามจริงค่ะเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย
บ้านแพงมาก ครับตื่นเต้น
ลำบากมะ
<laughs> พี่ทุกอย่างที่เบิร์ดเป็นอยู่เนี่ยมันมันบวกหมดมันเชิญอีกอย่างหนึ่งมันทำให้เราตื่นเต้นหมดครับทั้งๆที่ในประเทศในกรุงเทพเบิร์ดยังตื่นเต้นเลยเพราะเบิร์ดไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิต
<laughs> เหมือนเด็ก เออ เออ อืม เหมือนคนทั่วไป
ไม่ได้ใช้ชีวิต
ค่ะ
ใช้ใช้ใช้ไปอย่างเงี้ยครับคืออะไรอะไรทำอะไรนิดนึงก็จะตื่นเต้นเบิร์ดมารายการเนี้ยเบิร์ดก็ตื่นเต้นเบิร์ดก็สนุก
ตื่นแต่เช้า
สนุก
โอ้นี่มาก่อนคุณผู้ชมฮะ มาก่อนเราอีกโอ้น่ารักมากค่ะก่อนเวลา
ไม่เคยมาหลังใครครับ ไม่เคยมาหลังใคร ใช่ครับ
ค่ะ
มาเลือกชุด
<laughs> ไม่อยากอยากจะบอกว่าไม่รู้สิมีความรู้สึกว่าพี่เบิร์ดเป็นคนมีวินัยนะขณะเดียวกันเนี่ยก็แบบว่า คือคือเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆ
ครับ
แต่นี่ในเรื่องของเอ่อเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวก่อนขอย้อนก่อน
อยู่บ้านตลอด
นึกออกอยู่บ้านตลอดเพราะบ้านแพง
ครับ
คำถามคือเวลาออกไปข้างนอกไม่ตื่นเต้นเหรอแบบเมื่อกี้บอกตื่นเต้นแต่ไปยังไงอ่ะไปด้วยการใส่หมวกใส่แว่นหรือต้องแบบ
ตื่นเต้น อยู่อยู่ถ้าถ้า
เพราะเพราะเดินกับพี่นกน้อยก็รู้ละว่ามากับพี่นกน้อย
ถ้าลำบากขนาดนั้นอย่าไปเลยอยู่บ้านอยู่บ้าน
สรุปไม่เคยไป
ไม่ครับเบิร์ดไม่เคยต้องปลอมตัวไม่เคยอะไรเลยเบิร์ดก็ไป
ไม่ อ๋อก็เดินเปิดเผยอย่างงี้
เบิร์ดจะมีร้านที่เบิร์ดคุ้นชินไปทานข้าวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะที่โรงแรมแห่งหนึ่งอ่า
ก็ ใช่ครับที่ร้านแห่งหนึ่งแล้วก็เท่านั้นเองครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อเหรอ
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วไม่อยากจะช้อปปิ้งไม่อยากจะซื้อของไม่อยากจะแบบอุ๊ยฉันอยากดูไอ้แบรนด์เนี้ยมันสวยดีต้องดูกับตาเองนะ ไม่ไปเลือกเองเหรอไม่แบบมีชีวิตอย่างเหมือนคนทั่วไปอย่างพี่เป็ดอยากไปเดินไหนก็เดินได้นะพี่เบิร์ดไม่อยากเหรอ
อืม พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยากบ้างไหมอยากบ้างครับแต่ถ้าพออยากไปแล้วเรา
อืม ค่ะ
เราเราเราไปแล้ว
เดือดร้อน
อืมเราอยู่
เป็นไหมเคยเดินปึ๊ดไปแล้วคนกรี๊ดเข้ามาวุ่นวาย
มีมีครับไปที่จตุจตุจักรก็พังหมดเลยครับก็เลยเขาบอกเรารักเบิร์ดนะแต่อย่ามาเลย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เลยแบบ
<laughs> สรุป
ได้ครับพี่
เหรอจริงป่ะก็เลยไม่ไปเลย
ครับ คือจริงๆเบิร์ดเบิร์ดไม่ค่อยไม่ค่อยอะไร
พังยังไงพังยังไง
ฮะ
พังยังไง
มันพังเลยอะครับ
ว้ายคืออีแผงลอยอะไรต่ออะไร
พังเลยอะครับ พังเลยอะครับของของเขาเขาพังหมดเพราะว่าเขาเขาก็ชะเง้อดูเรากันทั้งถนน
โอ้โห ค่ะ อื
เขาก็ต้องเหนี่ยวรั้งกันบ้าง
ม อืม
แล้วก็มันก็พังเป็นแถบเป็นโดมิโนเลยตุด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 เบิร์ดก็ตกใจว่ายังไงดีวะยังไงดีวะ
ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะเกิดสมมติพี่เป็ดเป็นพี่สาวคนโตของพี่เบิร์ด
ครับ
พี่เป็ดก็บอกว่าเออพี่เบิร์ดไอ้น้องเบิร์ดสิน้องเบิร์ดไปธุระกับพี่หน่อย
ครับ
คือจะไปนู่นไปเนี่ยทำไงอ่ะเกิดพี่น้องเขา need อยู่อ่ะ
ไปได้พี่ไปได้พี่แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีครับเออก็แปลกนะพี่
เหรอ เหรอหรือเขารู้เขาไม่ถามเขาไม่นั่นเขารู้มั้งว่าจะวงแตก
เขา เขารู้
เขาก็เลยแบบเบรกซะตั้งแต่ต้น
ก็นี่พี่เต๋อพี่เต๋อครับเคยไปทานข้าวกับพี่เต๋อที่หัวหิน
ค่ะ
เบิร์ดบอกพี่เต๋อ
ค่ะ
ไปทานข้าว พี่เต๋อไปซื้อแล้วพี่พี่เต๋อไปทานเถอะแล้วเดี๋ยวซื้อกลับมาให้เบิร์ด
ค่ะ
เอามาฝากเบิร์ดที่บ้านก็ได้เขาว่า
ค่ะ
อยู่บ้านตรงข้ามกันนะครับไปกินด้วยกันเถอะ ไม่มีอะไรหรอกเบิร์ดโถ่
สบายสบาย
เรากินมาตั้งไหนแต่ไรไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
เบิร์ดไปเถอะไปกินพี่
ค่ะ
พี่เบิร์ดเยอะดาไปเลยมันจะเดือดร้อนเฮ้ยมาเถอะไม่เป็นไรหรอกแหวงก็มาด้วยกินด้วยกันเอาดิไปเลยนั่งกินที่ตลาดหัวหินพี่ครั้งแรกตั้งแต่วันนั้นน่ะไม่ได้ไปอีกเลย
อืม อ่า อ่า จำจนวันตาย
พี่สักครู่นั่งไปสักครู่อาหารเพิ่งมาเสิร์ฟอันเดียวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเบิร์ด เบิร์ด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 รถทัวร์จอดรถจอดทีนี้จอดไปไกลเลยพี่ทีนี้ไกลเลยทีนี้เบิร์ดคีบทีนี้มือมันคีบปั๊บของตกปุ๊บแล้วก็เฮกันทั้งถนนเลยบอก
ค่ะ
เป็นไงล่ะพ่อไปไหม
เลิกเลยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้โอ้เห็นใจแล้วรู้สึกอึดอัดไหม
พี่เต๋อบอกว่า ครับ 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 ไม่เลยครับเบิร์ดไม่รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่น้อยเบิร์ดมีอาการอึดอัดไหมครับ
สบายสบาย <laughs> อ้าวตอนนี้
ดีครับมันเป็นเป็นคำถามที่ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เคยเจอเบิร์ด
ใช่บอกว่าโอ้พี่เบิร์ดเราไม่อึดอัดเหรอใช่ปะ
ที่ไหนเลยจะเจอกับเบิร์ดทีนึงก็ที่บนเวที
อืม เป็นเพราะจุดนั้นจุดเดียวไม่ใช่เป็นเพราะว่าขี้เกียจ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าแบบอืมฉันจะต้องทำตัวให้ไม่ให้ใครเจอหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เลย
เหรอคะ
ไม่เลยครับมันเป็นนิสัยส่วนตัวครับเมื่อก่อนนี้ตอนตอนอยู่สลัมบางแคเนี่ยพี่เป็ด
อืม
วันวันหนึ่งมันไม่ไปไหนนะมันเข้าไปอยู่กับพระธุดงค์ในสวนไปนั่งดูว่า
ค่ะ อืมใครอยู่สลัม
เบิร์ด
เฮ้ยไม่เคยรู้เรื่องเลย
อุ้ยตายแล้วเบิร์ดไม่
ตายเชยเนาะ
พี่ก็รู้แต่เบิร์ดมาจากอิตาเลียนแท้ๆเลย
เอาจริงดิ อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อเหรอคะอืม
ใช่ครับพี่เมื่อก่อนอยู่สลัมบางแค รวยที่สุดในในย่านนั้นนะครับ
อ๋อน้องๆเขาได้มีกำลังใจ
ใช่ครับ
อืม
เน่าเหม็นเยอะไปหมดเลย
ค่ะ
เบิร์ดเนี่ย
อืม
ยังไปอยู่กับพระธุดงค์เลยครับพี่ไปอยู่ทั้งวันเลยไปดูว่าท่านทำอะไรแล้วในกับในย่ามทำอะไรแล้วท่านสวดมนต์คือ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
มันเป็นคนที่ ไม่ค่อย
อยากรู้อยากเห็น
ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นพี่ในทางตรงกันข้าม
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรเฉยๆที่
ค่ะ
ยังงงตัวเองเลยว่าทำไมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วมาอยู่แบบมีความสุขที่สุดเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เรารู้แค่นี้รู้แค่นี้เท่านั้นเองเราไม่
อืม ค่ะอืม
เสร็จปั๊บกลับบ้านพี่
อืม
ในประเทศไทยนะก็มีเบิร์ดเอ้ยมีบ้านเบิร์ดแล้วก็ห้องเนี้ยแกรมมี่เนี่ย
อ๋อซึ่งจะอยู่ที่เนี้ยไม่ออกไปไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากทานอะไรก็โทรสั่ง
ใช่ครับ
อืมตอนนี้อยู่บ้านเนี่ยมันก็ต้องมีกิจกรรมแล้วไม่งั้นเบื่อแย่เลย
ครับ
นอกจากออกกำลังละพี่เบิร์ดทำอะไรคะ
โอ้โหเยอะเพียบ
ซีรีส์เกาหลีหรือเปล่าหรือ
no ดูจาก Discovery ครับ
อืม
ถ้าเผื่อจะดูนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากก็ Activity ในบ้านเยอะนะครับพี่ ไหนจะออกกำลังตรงนี้เดี๋ยวจะเต้น tap ตรงนี้เต้น tap ที่เสร็จเลยเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นเกมตรงนั้นเอ๊ะหรือจะลงน้ำหรือจะว่ายน้ำก่อนดีวะเอ๊ะว่ายน้ำหรือจะมันอย่างเงี้ยครับพอถึงพอถึงตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเราก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะไหว้พระสวดมนต์ ทำทุกอย่างที่จะทำให้เราข้างในดีครับ
อืม อืม ค่ะ
พออันนี้คือคำถามอันนี้คือคำตอบที่ทุกคนถามว่าทำไมยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เพราะ
นี่คือสิ่งที่มีอยู่ในใจ
ใช่ครับสิ่งที่
inner ดี
ทำอยู่ทุกวันทุกวัน
ทำดีคิดดีพูดดี
ใครบอกว่าสวดมนต์ไหว้พระแล้วมันเป็นเชยเป็นแก่ลองทำสิครับทำแล้วจะหนุ่มสาวขึ้นมาทันทีเลยหน้าจะเด้งขึ้นมาเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม อ่าเดี๋ยวจะไปทำ
การสวดมนต์ก็ทำให้บริหารบริหารเสียงเป็น voice training ของเราขนาดพระ มองยังยิ้มกันเลยครับว่า
เหรอคะ
เวลาจะสวดมนต์นี้ยังตลกเลย
เสียงดังสุด
ร้องเพลงให้พระฟังก่อนว่าเรา
อืม แล้วไม่ทำให้พระตบะแตก <laughs> บอกกำลังสวดดีๆอ้าวตาย
ว่าทุกอย่างมันบวกๆอะครับ
อืม ห้องนอนก็เลยจะเล็กกว่าห้องสวดมนต์
เพราะใช่ไม่รู้นะห้องนอนเบิร์ดเหมือนกุฏิพระเลยครับเล็กๆครับ
เหรอคะอืม
เอื้อมถึงทุกอย่าง
อ๋อ ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด
ครับเล็กๆเล็กๆมีครับมีมีแต่อยู่คนละคนละที่กับ
ไม่มีทีวีมีไหม อ๋อ มีทีวี ค่ะ
ที่นอน
อืม แล้วพระ
โอ้นี่เข้าไปถึงห้องนอนนะครับท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวเองนะครับ ปั๊บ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 เข้าไปเลย
ไม่หรอก ไม่หรอก คือแบบว่ามีคนสนใจพี่เบิร์ดเยอะมากนะแล้วพี่เบิร์ดเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเวลาเพื่อจะถ่ายทอดว่า
ครับ
เออ พี่เบิร์ดมีไลฟ์สไตล์ยังไง
อืม
แล้วพระที่พี่เบิร์ดไหว้เนี่ยในห้องพระ ถ้าใหญ่กว่าห้องนอนแน่นอนเลย พระต้องมีเยอะมาก
เยอะมากครับ
ประมาณ
เยอะมากครับพระคือเป็นที่รวมของพระ
องค์
ยิ้มทุกองค์เลยครับ
อืมค่ะ
ยิ้ม
อืม ค่ะ
พระบ้านเบิร์ตตลกด้วยครับเพราะว่าเจ้าของบ้านตลกกับพี่น้อยครับตลก
อืม ทำไมอะคะพี่เบิร์ด
พี่น้อยก็นั่งปั๊บลอง
ค่ะ
หากองค์ไหนมีใครใจดีร้องเพลงให้พระฟัง
<laughs> เอ๊ะพี่พี่น้อยอยู่แถวนี้เปล่าวะ
แล้วเบิร์ตก็สวด เสร็จแล้วสวดมนต์กับอ่าอิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธเบิร์ดสูงไปอ่ะอิติปิโสภควาเบิร์ดต่ำไปเนี่ยนี่อยู่กันอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยว อืม อยู่กันได้เพราะอย่างไง
อ่ะพี่น้อยขึ้นพี่น้อยขึ้นพี่น้อยขึ้นแล้วเบิร์ดตามพี่น้อยพอกราบทีพี่น้อยพี่กราบไม่ได้ติดพุงเบิร์ดอ่ะงั้นพี่พับเพียบพับเพียบไม่ได้ยาวไปเบิร์ดเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
คือการขึ้นไปไหว้พระเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เป็นทุกข์แล้วขึ้นไปไหว้พระจะเบื่อนะ
อืม อืม
พระจะแบบ มันมาอีกแล้ว
แต่ละคนมีแต่ทุกข์ถูกไหมแต่ของเรามาอย่างมีความสุขอืม
แล้วก็ขึ้นไปไหว้ท่าน ใช่ครับ
ก็เป็นเคล็ดลับ
พี่น้อยแล้วเปิดแล้วเซิร์ฟให้พระดูก็มีนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เซิร์ฟก่อน
พี่น้อยทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างพี่มีวันนะเบิร์ดก็ไหว้พระ
ค่ะเออเผาเลย
เบิร์ดก็ไหว้พระเบิร์ดคิดว่าเสร็จปั๊บเบิร์ดก็จะนั่งสมาธิใช่ไหมครับสักห้านาทีสิบนาทีพอเรา
ค่ะ ค่ะ
พอเรารู้ว่าเดี๋ยวเย็นๆสบายๆแล้วพี่น้อยทำไมพี่น้อยไม่นั่งบ้างพี่น้อยทำไมพี่น้อยไม่นั่งบ้างมีวันเบิร์ดก็หันไปครับเขานั่งข้างหลังเบิร์ด
ค่ะ อืม
เบิร์ดหลับตาปั๊บเขาก็นึกว่าเบิร์ดหลับพี่เป็ด มันไล่เวทเดี๋ยวมันคนอยู่คนอยู่คนเดียว เบิร์ดหลับตาแล้วเบิร์ดมองไม่เห็นไง
อ๋อเหรอ แบบแกล้งเหรอหรือไง
เขาคึก
ดูว่าจะมีสมาธิไหม
คึกของเขาอยู่คนเดียวอยู่ข้างหลังเบิร์ดอย่างเงี้ย
โอ้โห เหรอคะ
ครับ
ก็พี่เบิร์ดก็ว่ายไปเรื่อย
เบิร์ดว่ายไปเลยเบิร์ดแอบดูว่าข้างหลังเขาโอ้โหมันฟ้อนแบบสุดฤทธิ์
ค่ะ อืม
ทุกอย่างถ้าเผื่อเราคิดบวกอะครับพี่แล้วเราก็สนุกสนุก
สบายใจเคยโกรธใครไหมเนี่ย
เคยครับก็โกรธกับพี่เล็กเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ <laughs> จริงป่ะพี่เล็กอยู่แถวนี้เหรอ
จริงเพราะชีวิตเบิร์ดมีแต่งาน
อ
เบิร์ดืจะเบิร์ดจะ
ม ค่ะ
อยากรู้อยากเห็นแต่เรื่องงาน
ค่ะ เราจะจริงจัง
ครับแล้วก็จะไม่ยอมเรื่องงานจะมีจะถามตลอด
อืม
ว่าทำไมต้องทำก่อนถึงจะทำทำไมต้องรับทำไมต้องทำทำไมต้องร้องแบบนี้ทำไมต้องเต้นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม
ดูซิว่าตรงกันไหม แล้วไหนที่มัน
อืม
แล้วถ้ามีเหตุผลพิเศษในวงเล็บ
ค่ะ
ถึงแม้จะไม่อยากร้องเพลงนี้เลยแต่ถ้าก็มีเหตุผลในวงเล็บว่าเพราะเพราะเพราะเบิร์ดก็จะทำอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมโอเค
แล้วก็ต้องทะเลาะกันก่อน ต้องตีกันก่อน
เพื่อที่จะได้ออกมาให้คุณผู้ชมได้
ใช่ครับ
happy กับมัน
แบบเบิร์ดเบิร์ดหรือคอนเสิร์ตต่างๆที่ที่ผู้ชมได้ดูเป็นจะผ่านการทะเลาะกับเบิร์ดกับพี่เล็กมาแล้วทั้งนั้นเลย
ค่ะ อื
ต้องตกผลึกกันให้ได้ก่อนว่า
ม
อันนี้แหละดีที่สุดแล้วไม่เอาเบิร์ดจะอย่างนี้อีกอะ
อืม คือแต่เราก็ต้องเอาเหตุผลมาชนกัน
ใช่ครับเราก็แน่ของเราเราก็บอกว่าเราก็แทนใจคนดูได้เบิร์ดอยู่ข้างหน้าสุดเบิร์ดต้องรู้ว่าคนดูคิดอะไร
อืม ชอบอะไร
ใช่พี่เล็กก็บอกว่าพี่อยู่ข้างหลังสุดพี่ก็เห็น
อืม
<laughs> ว่าคนดูคิดอะไรอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะได้กำลังคนที่จะได้กำไรที่สุดก็คือคนดู
ค่ะ อืมเพราะต่างคนต่างมาเอาเหตุผลมาฟันกันแล้ว
ใช่ครับพอออกมาปั๊บทุกคนก็ได้มีความสุขกันเนี่ยสองคนเนี่ยทะเลาะกัน
ค่ะ คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับพี่เบิร์ดสนุกสนานมากมายนะคะเพราะว่าเสาร์หนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอพี่เบิร์ด
ครับ
สามสิบนาทีเองนะคะคงจะต้องต่อกันสัปดาห์หน้าเพราะว่าพี่เบิร์ดยังมีเรื่องเล่าสนุกสนาน
อ๋อ เราก็นอนที่นี่กันเลยเหรอครับ
ได้ค่ะเพราะว่า
นอนที่นี่อาทิตย์หนึ่ง
ได้ก็จะได้ ได้
See you next Saturday อย่างนี้เหรอครับโอเคครับ
เออใช่แล้ว เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนดีไหมคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ